ผมจะลองปั้มวิวใน YouTube ดูสัก 100,000 วิว ก็ทั้ง Twitter Facebook IG TikTok นะครับ Telegram ก็มีหมดเลยนะครับ มี Google ด้วย มี Pinterest ด้วยซ้ำนะฮะ ที่เว็บปั๊มเนี่ย ถ้าเราจะเพิ่มยอดวิวให้ได้ประมาณ 100,000 วิว เราต้องจ่ายเท่าไหร่ หุย ให้ถ่ายเท่าไหร่อุ้ม
ถ้า make sense ประมาณ 3,000 ไป
แพงมากนะ เอาจริง ผมก็ไม่รู้อะว่าคนที่จะปั๊มยอดวิวไปถึง บาทเนี่ย มันจะทำเพื่ออะไร กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกอล์ฟอายครับ และนี่คือโกงมั้ยครับ ต้องเล่าอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยทำ YouTube มาเป็นระยะเวลานานแล้วฮะซึ่งก่อนที่ผมจะเข้ามาทำ YouTube เนี่ย ผมเคยมีข้อสงสัยครับว่าคนดูใน YouTube เนี่ยได้ยอดวิวคลิปหนึ่งเยอะๆเนี่ยมันจะได้ตังค์เยอะมากขนาดไหนวะ เพราะภาพ YouTube ที่เราเห็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คือแบบว่าโอ้โห กินหรูอยู่สบายอ่ะเอาง่ายๆก็คือแบบรวยอ่ะแบบไปเที่ยวเมืองนอกไปรีวิวนู่นรีวิวนี่ก็ไม่เสียตังค์อะไรนี้ก็ออกปะเพราะฉะนั้นนะผมเลยคิดว่าไอ้เงินยอดวิวที่ได้จาก YouTube เนี่ยมันก็น่าจะเยอะเพียงพอที่จะทำให้ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยใช้ชีวิตเหล่านี้ได้ถูกต้องไหมครับคราวนี้เนี่ยเราก็ได้เข้ามาทำจริงครับแล้วเราก็ได้รู้ว่าวิธีการจ่ายเงินของ YouTube เนี่ยมันแตกต่างกันออกไป แล้วผมก็รู้สึกว่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องมายาหรือเปล่าแต่วันนี้ครับผมจะมาสานฝันให้เพื่อนๆโดยการที่ผมไปเจอเว็บเว็บหนึ่งครับที่มันสามารถปั๊มได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปั๊ม TikTok ปั๊ม IG ปั๊มวิว YouTube ครับ ซึ่งไอ้ปั๊มวิว YouTube นี่แหละครับ จะมาเป็นคอนเทนต์ให้เราในวันนี้ คือผมจะลองปั๊มวิวใน YouTube ดูสัก 100,000 วิว และเดี๋ยวเพื่อนๆมารอดูครับว่ารายได้ที่ผมได้จากไอ้คลิป 100,000 วิวจากการปั๊ม กับไอ้รายได้ที่ผมได้จากคลิป 100,000 วิวของช่องหลักเราจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วเงินที่ปั๊มไปกับเงินที่ได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มกันไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูตรงนี้เลยฮะ นี่นะครับทุกคนพอเราเข้ามาในหน้าเว็บนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันเขียนเอาไว้ว่ามีทุกบริการการปั๊มเลยอ่ะผมก็จะเข้าสู่ระบบก่อนแล้วกัน ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันมีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผมได้ทำการลองเติมเงินไปลอง test ระบบดูบ้างแล้วนะฮะก็ทั้ง Twitter Facebook IG TikTok นะครับ Telegram ก็มีหมดเลยนะครับมี Google ด้วยมี Pinterest ด้วยซ้ำนะฮะมาที่ YouTube เนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะมันก็จะมีเพิ่มยอดวิวยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มความเห็นนะฮะแล้วก็เลือกบริการตรงนี้นะครับก็เราสามารถเลือกได้นะฮะว่าเราจะเอาแบบไหนนะเราก็จะไปที่หมวดหมู่ยอดวิวนะครับเพราะว่าจาก YouTube เราต้องดูจากยอดวิวถ้ายอดวิวเยอะเราก็จะได้เงินเยอะถูกต้องไหมอันนี้ที่เพื่อนๆคิดกันอยู่แล้วนะมันก็จะมียอดวิววิดีโอธรรมดานะครับอันนี้ก็จะจำนวน500วิวเนี่ย64 บาทส่วนยอดวิววิดีโอแบบแนะนำโอ้โหอันนี้ก็จะแพงขึ้นเนี่ยฮะอีก20 บาทนะอันนี้ก็คือแพงเลย500วิวก็เท่ากับประมาณ200 บาทเลยก็ถือว่าแพงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มวิดีโอแบบปกติอันเนี้ยถือว่า ถูกที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปดูตรงนี้กันนะครับ เราต้องไปดูก่อนครับว่าคลิปวิดีโอ 100,000 วิวโดยปกติของผมแล้วเนี่ยมันได้เงินกี่บาท เดี๋ยวเราจะมาลองดูคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับว่าวิววิดีโอประมาณ 100,000 วิวนะ เอาประมาณ100,000พอ และนี่คือคลิปที่ผมทำยอดวิวไปได้ 118,000 วิว และได้คลิปนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 100 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 3,400 กว่าบาท ซึ่งประมวลหลังจาก 2 วันที่ผ่านมานะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเกินแสนมานิดหน่อยด้วยนะ แต่คราวนี้เนี่ย มันมีอะไรที่ได้มากกว่านั้นครับ ตรงนี้เราได้ผู้ติดตามมาประมาณสัก 228 คนนะครับ แล้วก็ได้ชั่วโมงในการรับชมมาอีกประมาณสัก 10,000 กับอีก 5,700 ชั่วโมง แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูครับว่าที่เว็บปั๊มเนี่ยถ้าเราจะเพิ่มยอดวิวให้ได้ประมาณ 100,000 วิว หรือให้ได้เงินประมาณสัก 3,000 บาท เราต้องจ่ายเท่าไหร่หุย ให้ถ่ายเท่าไหร่อุ้ม
ถ้า make sense ประมาณ 3,000 ไป
12,000
No! God, please, no! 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 No!
12,000แพงมากนะ เอาจริง ผมก็ไม่รู้อะว่าคนที่จะปั๊มยอดวิวไปถึง 12,000 บาทเนี่ย มันจะทำเพื่ออะไร เพราะว่ารายได้ที่ได้กลับมาอย่างที่ทุกคนเห็นครับ ผมให้ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 อ่ะ ผมว่าไม่น่าจะเกินนี้นะฮะ ถ้าเกิดแสนวิวนะ เว้นแต่แบบว่าช่วงนั้นเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเราทำในหมวดหมู่ที่คนแห่กันไปลงโฆษณาเยอะ มันก็อาจจะได้เยอะกว่านั้น แต่ผมว่าแสนวิวเนี่ยไม่น่าจะได้เกินนี้มากนะครับ น่าจะอยู่ประมาณราวๆนี้แหละ เพราะว่าผมต้องอธิบายก่อนทุกคน ก่อนที่เราจะไปปั๊มกันจริงๆเนี่ย ชั่วโมงการดูของ YouTube ครับ เป็นตัวจ่ายเงินให้กับครีเอเตอร์ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเราไปนับเฉพาะยอดวิวเนี่ย อย่างบางคนบอกว่าล้านวิวได้ 20,000 ล้านวิวได้ 30,000 ล้านวิวได้ 40,000 อะไรเงี้ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าชั่วโมงการรับชมของใน 1 ล้านคนตรงนั้นเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน มันจึงเป็นเหตุผลครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำเพลงอะสมมติเป็นเพลงนะ เพลงเนี่ยถ้าเรามี 1 ล้านวิวกับคลิปสั้น 1 ล้านวิว และคลิปยาวอีก 1 ล้านวิว สิ่งที่จะได้เงินเยอะที่สุดก็คือคลิปยาว 1 ล้านวิว ต่อมาจะเป็นคลิปสั้น 1 ล้านวิว อันสุดท้ายก็จะเป็นเพลง 1 ล้านวิว สมมติว่าคลิปที่เรากำลังจะปั๊มเนี่ยถ้าสมมติชั่วโมงการรับชมมันมาแค่แบบว่า 100,000 วิว แต่มีคนชมแค่ประมาณคนละ 1 นาทีอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่คุ้ม เพราะว่าในการนับวิว YouTube เนี่ยอะดูแค่ประมาณเนี้ยก็ถือนับเป็น 1 ยอดวิวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาตรงๆเลยนะ 100,000 วิวตรงนี้ผมก็คงจะไม่ปั๊มอ่ะมันเกินไป แต่เพื่อนๆก็อาจจะแบบว่าโอ้โหพี่ถ้าพี่ไม่ปั๊มเลยอ่ะแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าไอคลิปนั้นน่ะมันจะมีคนดูเท่าไหร่แล้วยอดเงินมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปั๊มเหมือนกันแต่ผมจะไปปั๊มในคลิปที่มันไม่มีการเคลื่อนไหวในช่องแล้ว คลิปนั้นน่ะมันอาจจะเคยสร้างรายได้มาก่อนแล้ว แต่มันจ่ายเงินไปหมดแล้ว และคนไม่กลับไปดูซ้ำแน่นอน แต่เดี๋ยวผมจะลองปั๊มคลิปนั้น ให้มันมียอดวิวเพิ่มขึ้น ลองดูว่ายอดเงินจากตรงนั้นเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ และเดี๋ยวเราจะเอาลองมาเทียบเป็นอัตราส่วนผมขออนุญาตเพื่อนๆตรงนี้เลยครับ เราอาจจะไม่ได้ปั๊มครบ 100,000 วิว เพราะว่า 100,000 วิวมัน 12,000 เนี่ยมันอาจจะแพงเกินไปสำหรับการทำคอนเทนต์นี้ จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วอะว่าถ้า 12,000 เราได้มา 3,000 มันก็ไม่โอเคนึกออกปะอ่ะเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมไปต่อยในงาน Idol Fight นะฮะและคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ยซ้อมต่อยมวยกระดำคลิปนี้เนี่ยมันเผยแพร่ไปได้ประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณวันที่ 3 พฤศจิกา 2022 นะฮะ คลิปนี้นี่มีคนดูประมาณ 13,000 คนนะฮะ แล้วก็ผู้ติดตามติดลบด้วย 18 คน คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการปั๊มนะฮะ ขึ้นมาสักในจำนวนเงินเท่าไหร่ที่เราคิดว่าไม่แพงดีเอาเท่าไหร่ดีอ่ะ10,000 วิวแล้วกัน เพราะว่ามันต้องแบบว่า โอ้โห10,000 วิวก็1,200อะ <laughs> อันนี้เนี่ยคือเราคิดในตัวเลขที่มันง่ายๆเลย คือถ้าเราปั๊มเสร็จปุ๊บใช่ปะแล้วมันมียอดเงินเพิ่มมาเท่าไหร่ เราก็จะคูณ 10 เข้าไป สมมติว่าถ้าขึ้นมาทั้งหมด 300 เราก็จะคูณ 10 ไปเป็น 3,000 แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าคิดแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันนับจากชั่วโมงการดูของแต่ละคน บางคนอาจจะชอบดูคอนเทนต์นี้มากก็อาจจะดูนาน และเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้โห1,200เลยว่ะเฮียคลิปนี้เอาจริงจัด คลิปนี้แม่งแพงกว่า Roblox Robux โลอะไรอ่ะเรียบร้อยครับ ผมก็เติมไป 1,300 บาทครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทางช่องเราก็ไม่ได้มีการแนะนำให้เพื่อนๆไปปั๊มหรืออะไรนะครับ เงินก็เข้ามาในนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ไปที่ YouTube เลยฮะ โอเคครับเรียบร้อยฮะ หลังจากนี้เราก็รอดูครับว่ายอดวิวเพิ่มขึ้น เงินจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ อุ้ยทุกคนคือหลังจากที่ผมกดสั่งซื้อไปนะครับ 10,000 วิวนะ มันก็เริ่มมีคนมาดูแบบเรียลไทม์สดทันทีเลยนะ แต่ยอดวิวเนี่ยยังไม่ได้ขยับเลยมาก อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าการนับแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่แฟร์กับยูทูบเบอร์เสมอไป <laughs> เพราะว่ามันเป็นการคูณ 10 นะฮะ แต่ผมคิดว่าก็ให้โกงๆแบบนี้ก็เดี๋ยวก็รู้เองอะว่ามันจะได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามารอดูตอนมันปั๊มเสร็จแล้วกันครับ
ผ่านไปเกือบ 2 อาทิตย์มาดูกันว่าจากคลิปนั้นที่ปั๊มแล้วเป็นยังไง ยอดวิวอยู่ที่ 23,850 เพิ่มมาหมื่นกว่าวิว ระยะเวลาในการรับชมตอนแรกเท่าไหร่นะ 368.4 ชั่วโมง ปัจจุบันอยู่ที่ 379 ชั่วโมง ก็เพิ่มมานิดเดียวนะ รายได้จากตอนแรก 145.66 นะ ตอนนี้เป็น 146.29
เพิ่มมา1 บาท
ถือว่าไม่มีผล มันอาจจะเพิ่มจากยอดวิวปกตินั่นแหละ เนี่ยกระเตื้องขึ้นมานิดนึงอะดูกราฟเลยคน ติ้ง ถ้าถามว่าคูณ 10 เข้าไป
10 บาทอ่ะ นิดเดียว
สำหรับผมนะ1,200ของผมก็เอาไปยิง ad ดีกว่าทุกคน ได้ยอดวิวจริงๆ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเขาแต่ทำถูกต้องตามระบบเขาดีกว่า ก็ตามนี้ครับ
โอเค ก็อย่างที่น้องอุ้มบอกเลยครับ เราก็รู้กันตั้งแต่ก่อนเริ่มถ่ายแล้วล่ะครับว่ามันไม่ได้คุ้มอยู่แล้ว แล้วก็ยอดเงินที่ได้มากับจำนวนเงินที่เราเสียไปเนี่ยยังไงก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเอาไปปั๊มวิวเพื่อการโฆษณาและขายของอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของครีเอเตอร์แต่ละคนแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยการปั๊มวิวปั๊มไลค์อะไรพวกเนี้ยถามว่าประโยชน์อ่ะมันมีไหมประโยชน์มันอาจจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตัวครีเอเตอร์แต่ผลลัพธ์โดยรวมแล้วในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้จริงๆอ่ะผมว่ามันก็ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่หรือเปล่า หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยปั๊มวิวมีเหตุผลอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกผมแล้วกัน แต่สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนจะชื่นชอบครับ ใครมีคอนเทนต์อะไรหรืออยากจะให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมฝากกดติดตาม IG นี้หรือพิมพ์บอกกันด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย